เติมสต็อกเข้ามาอีกหนึ่งครับ Revo Smart Cab ตัวเตี้ยนะ ตัวนี้ได้ตัว Z Edition และที่สำคัญได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล หัวฉีดไดอาร์ตได้เกียร์ออโต้ด้วยและราคาสุดพิเศษครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน เลขไมล์ สองหมื่นสองพัน โล warranty โชว์รูมอยู่ครบ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะ ซื้อไปครับ มีอะไรครับ เข้าศูนย์โตโยต้าได้เลย สี่ร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศไทยครับ มาชมครับคันนี้นะ ได้ตัวหน้าหมูป่าแท้ๆครับ ตัวนี้นะกระจังหน้าครับ ตัวโครเมียมด้านกลางครับ มีรูรับลมขนาดใหญ่เข้ากับตัวอินเตอร์นะ คันนี้เป็นเทอร์โบนะ นี่ครับ ตัวเขี้ยวหมูป่าครับทำสีดำเป็น no black ไปให้ของเดิมเป็นสีดำด้านนะล้อแม็กขอบ สิบหก ครับ พร้อมยาง Bridgestone ดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังเบรก เอ บี เอส ช่วงล่างพ่นกันสนิมให้เต็มระบบแล้วคันนี้ครับ มาดูครับ คันนี้ทำไปให้อีกครับ กระจกมองข้างสีดำเป็น no black ครับ กระจกมองข้างเบ้ามือเปิดสีดำเป็น no black ทั้งหมดนะคันนี้ครับฟิล์มเอ็กต้าคูครับแปดสิบ หกสิบครับกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทครับสองดอกพร้อมสำรองหนึ่งดอกครับพวงมาลัย power ถุงลมคู่หน้าครับตัวนี้นะ แล้วก็มีถุงลมที่หัวเข่าอีกหนึ่งจุดครับตัวนี้นี่เรื่องไมล์ครับ สองหมื่นสองพัน โลครับเรือนไมล์ครับไฟดับทุกจุดนะ วัดรอบวัดความเร็วมีให้น้ำมันมีให้เกือบเต็มถังครับพี่นี่ เห็นไหมเกียร์ครับเข้าง่าย smooth มือเลยพี่เกียร์วงเกียร์ว่างใช้ได้หมดนะคันนี้ power mode eco mode มีไปให้แอร์เย็นเจี๊ยบครับพี่ช่องวางแก้วน้ำสองอันไฟ สิบสอง โวลต์มีให้จอสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดครับตัวนี้นะ กระจกมองหลังมีช่องเก็บของมีไฟหลังคาติดทุกจุดบังดงบังแดดมีกระจกกระจกให้คมนะพี่นะคันนี้นะรถสวยๆแบบนี้ครับมีคันเดียวนะเกียร์ออโต้นะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะอุ้ยไฟดูดครับพี่ดังแป๊ะเลย โอ้ย แบบหน้าหนาวเนาะไฟมันแรงนี่ครับตะโคตะเข็บครับเดิมๆทั้งหมดครับจุดมงจุด mark อยู่คมนะพี่นะคันนี้นะ ลำโพงลำโพงใช้ได้หมดผมตรวจเช็คหมดแล้วตัวนี้ Z Edition แท้ครับโป่งล้อจะใหญ่ๆครับบังแดดมีให้ครับแม็กไลเนอร์ผมมีให้ด้วยกันชนท้ายครับผมแท้ศูนย์โลโก้โตโยต้าไฮลง Hilux มีให้ครบนะเปิดฝาท้ายมาตะเข็บท้ายเดิมตะเข็บขวาเดิมพื้นกระบะเดิมๆนะจ๊ะคันนี้พื้นสวยมากยางอะไหล่มีให้ช่วงล่างพวกกันสนิมให้เต็มระบบครับพี่ท่อเดิม แคทยังอยู่นะคันนี้นะ ฝั่งคนนั่งครับ กว้างขวางครับขึ้นลงได้ cab เปิดได้ครับแผ่นเพจสวยเรียบเนียนครับรถเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ครับตะเข็บประตูเดิมๆน็อตเดิมไม่มีขยับนะพี่นะคันนี้นะฟิล์มเอ็กต้าคูครับแปดสิบ หกสิบครับสวยงามมากคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลล้วนรถปี สองพันยี่สิบสาม แท้ๆเลขไมล์ สองหมื่นสองพัน โล warranty โชว์รูมอยู่ครบครับและที่สำคัญคันนี้เอาเข้าศูนย์เช็คระยะให้หมดแล้วพี่แผ่นกันความร้อนมีให้น็อตฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานโลโก้โตโยต้าเบรกมีให้เห็นไหมท่อเดิม แคทยังอยู่ห้องเครื่องสวยใส่กิ๊กจุด mark หม้อน้ำอยู่ครบนะขาหน้าแท้เดิมนะพี่นะคันนี้นะรถสภาพแบบนี้ครับใครมาก่อนได้ก่อนแล้วสุดยอดมากๆคันนี้ต้องบอกว่ารถคันนี้กว่าจะหาได้ไม่ได้หากันง่ายๆนะ Revo สองจุดสี่ เกรด เอ็น ที่รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ครับ สองหมื่นสองพัน โลเข้าศูนย์ครบใครสนใจคันนี้ครับโทรหาปุ้ยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ หก ใครมาไม่ถูกครับลอง search ใน Google ก็ได้ครับผมว่า เอส ซี ยู Car ครับปัก location มาหาปุ้ยได้ครับ